ดีขึ้นมากๆเลยมันทำให้หน้าเราดูสดใสขึ้นดูเด็กลง สวัสดีครับ เอ็มธีรดลนะครับ ตอนนี้เอ็มก็กำลังจะมีผลงานละครกับซีรีส์อีกประมาณสองเรื่องในปีนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาด แล้วก็การที่เราจะถ่ายละครซีรีส์เนี่ยเราก็ต้องเตรียมหน้าเตรียมตาให้ดีใช่ไหมล่ะ พอดีเห็นแบบใต้ตาตัวเองเนี่ยเหมือนมีปัญหาแบบหมองคล้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีร่องลึกด้วย ก็เลยอยากจะทำให้มันดีขึ้น แล้วก็มีพี่ที่น่ารักแนะนำมาที่ AIC Clinic ครับเขาบอกว่าที่เนี่ยหลายๆคนที่มีชื่อเสียงดังๆก็มาทำเยอะเลยนะ และทำไปเนี่ยผลก็ดีมากเลย วันนี้ก็เลยมารักษาใต้ตาหน่อยว่ามันจะดีขึ้นแค่ไหน เดี๋ยวไปพบคุณหมอนะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเป็นยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับคุณหมอ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้อยากจะมาปรึกษาเรื่องปัญหาเรื่องใต้ตาหนะครับพอดีใต้ตารู้สึกว่าคล้ำมากเลยแบบพักผ่อนน้อยด้วยหรือว่าไม่รู้ด้วยปัจจัยอะไรครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูจากรูปที่เราถ่ายไว้นะครับ
ได้ครับ
สังเกตไหมครับว่าเอ่อเราจะมีปัญหาเรื่องร่องใต้ตานะครับ ซึ่งเป็นทั้งสองข้าง แต่ว่าตรงส่วนต่อเนื่องมาถึงแก้มเนี่ยด้านซ้ายจะเป็นเยอะกว่า ซึ่ง
เพราะอะไรครับคุณหมอ
กระดูกคนเราเนี่ยอาจจะพัฒนามาไม่เท่ากันอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาของเนื้อเยื่อส่วนอื่นด้วย อย่างเช่นเนื้อเยื่อที่เป็นไขมันหรือว่าส่วนอื่นที่อยู่เหนือกระดูกขึ้นมา แล้วบางทีมันก็จะมีการยุบไม่เท่ากัน
อืม ครับ
วันนี้ร่องใต้ตาเนี่ยเราจะใช้ฟิลเลอร์ก็คือสารเติมเต็มในการแก้ไข ซึ่งปัจจุบันเราก็จะเป็นตัว เอช เอ Filler หรือว่า Hyaluronic Acid นะครับ
ครับ
ในเคสของน้องเอ็มก็คือเราจะใช้ยาสองตัวซึ่งมีโมเลกุลต่างกัน ก็จะมีตัวที่เป็นโมเลกุลใหญ่ ช่วยในการยกตรงกระดูกโหนกแก้มตรงนี้นะครับ
อืม
ปรับให้เท่ากัน
ครับ
เราก็จะใช้ตัวโมเลกุลเล็กที่มีความละเอียดเนี่ยแทงบริเวณใกล้ๆใต้ตานี้เลย ซึ่งจะทำให้เกิดความเรียบเนียน แล้วก็ดูละมุนขึ้น
หล่อขึ้นแน่นอน
ใช่คือส่วนใหญ่คนจะรู้สึกว่าเราเหมือนเราพักผ่อนเต็มที่
ครับแล้วคุณหมออย่างนี้ถ้าเกิดทำไปแล้วเนี่ยเราต้องพักฟื้นนานไหมครับหรือว่าต้องดูแลอะไรยังไงบ้างครับ
น้อยมากเลยแทบจะไม่ต้องพักเลยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยวิธีหรือเทคนิคในการฉีดเนี่ยเราจะใช้ตัวเข็มปลายทู่ซึ่งเข็มอันเนี้ยมันจะหลบเส้นเลือดอ่ะดังนั้นอ่ะพออย่างเงี้ยมันจะได้ทั้งความปลอดภัย
อืม ครับ
แล้วก็ลดอาการเขียวช้ำด้วย
ก็คือใช้ชีวิตทำงานได้เลย
เราก็คือ ปกติแล้วคนไม่รู้ด้วยคนรู้แค่ว่าเออดูดีขึ้นเลยอะครับ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับแล้วก็ขึ้นไปทำด้านบนได้เลย
ได้ครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เอ็มจะมารีวิวให้ฟังว่าหลังจากที่ไปฟิลเลอร์ใต้ตาที่ AIC Clinic มาผ่านไปสองอาทิตย์เป็นยังไงบ้างถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะ ดูเอาแล้วกันเป็นครับ ใต้ตาที่เคยหมองคล้ำและมีริ้วรอยอ่ะก็คือแบบดีขึ้นมากๆเลยมันทำให้หน้าเราดูสดใสขึ้นดูเด็กลงแล้วก็อีกอย่างนะมันเหมือนช่วยยกกระชับตรงนี้ขึ้นไปแล้วกรอบหน้ามันก็ชัดขึ้นด้วยอ่ะ ปลื้มมากแบบเวลาส่องกระจกแล้วรู้สึกปลื้มหน้าตัวเองมากขึ้นเยอะมากใครที่มีปัญหาใต้ตาคล้ำและมีริ้วรอยนะครับแนะนำฟิลเลอร์ใต้ตาที่ AIC Clinic ได้เลยนะครับบอกเลยว่าที่นี่คุณหมอเชี่ยวชาญมากเพราะว่าตอนที่ผมปรึกษาเนี่ยคุณหมอให้คำปรึกษาได้แบบละเอียดมากแล้วก็เข้าใจง่ายๆมากๆมากๆมากๆบอกเลยทำให้เราคลายกังวลเพราะเรายังไม่เคยทำใช่ไหมโอเคใครที่มีปัญหาใต้ตานะครับอยากฟิลเลอร์ใต้ตาให้มันดีขึ้นแบบเนี้ยแบบผมเนี่ย แนะนำที่ AIC Clinic ได้เลยรับรองว่าสุดยอด